สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี รถสวยถูกใจ by โหน่ง จีรวัฒน์รถบ้านแจ็คออโต้คาร์สกลนครครับวันนี้เมื่อถ่ายคลิปครับวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับจะพามาเบิ่งครับรถกระบะขวัญใจคนไทยอีกรุ่นหนึ่งนะครับเป็น Isuzu นะครับแชมป์ยอดขายอันดับหนึ่งตลอดกาลนะครับคันนี้เป็น Isuzu Space Cab All New ปี สองพันสิบห้า นะครับ สองพันสิบห้า ครับตัวนี้สีขาวนะครับ อ่ารถบ้านแท้นะครับ คันนี้นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับอ่าสองมือแล้วนะครับคันนี้บอกลูกค้าเลยว่าสองมือแล้วนะครับ อ่ามือแรกนะครับมือแรกก็เป็นลูกค้าจากบ้านแพงนะครับซื้อใบแดงมาครับมือที่สองนี่คนที่ซื้อต่อคันนี้ซื้อไซส์นะครับเป็นพี่ชายผมอีกคนหนึ่งนะครับพี่ชายที่รักมากนะครับ อ่าคนนี้นะครับแกแกซื้อ ต่อจากเต้นเฮานะครับและแกเราก็เอามาขายซื้อแล้วก็ไส้ไส้ไประยะหนึ่งแกก็เอามา turn นะครับไม่ขายออกทั้งมา turn เป็นรถเก๋งนะครับแกก็เอามา turn เป็นรถเก๋งแล้วก็ปล่อยคันนี้มาก็เลยเป็นมือที่สองแล้วนะครับคันนี้เป็นอ่า Isuzu D-Max Spec Cab ปี สิบห้านะครับ ปีสิบห้าครับรถปีสิบห้านะครับเรื่องภายในครับ นี่ครับ แคปเปิดได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ภายในสะอาดสะอาดครับสะอาดสะอาดนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งครับ เป็นรถบ้านนะครับเอออันนี้เป็นรถบ้านนะครับของเราจะเป็นรถบ้านทั้งหมดนะครับ เลขไมล์นะครับหนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพันสองร้อยยี่สิบเอ็ดกิโลนะครับณมือที่ถ่ายคลิปนะครับ นี่ครับเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาเบิ่งห้องเครื่องครับ ราคาคันนี้นะครับ ฟรีดาวน์เท่ากันนะครับราคาสามแสน เก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ลูกค้าประวัติดีเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับ ของเครื่องครับ รถเดิมๆนะครับน็อตฝากระโปรงไม่ขยับนะครับเดิมๆครับ หน้าเดิมนะครับ ของเครื่องครับ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อยซีซี นะครับคันนี้นะครับ นี่นะครับ อ่ะสนใจครับสอบถามมาได้นะครับศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง สาม แปด สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง สาม แปด สี่ ศูนย์ หก รถบ้านแจ็คออโต้คาร์สกลนครนะครับรถสวยถูกใจ by โหน่ง จีรวัฒน์สอบถามเข้ามาได้นะครับอยากได้เลือกเลือกรูปเพิ่มเติมหรือว่าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ add ไลน์นะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด แปด สาม หนึ่ง สาม แปด สี่ ศูนย์ หก แล้วก็ไลน์มาถามเลยนะครับว่าจะได้ สนใจรถรุ่นนี้นะครับขอรู้เพิ่มเติมนะครับหรือว่า ลูกค้าแบบ อยากโทรวิดีโอคอลมาอยากดูรูปรถเพิ่มเติมจัดให้นะครับ add ไลน์เบอร์โทรได้เลยหรือว่าโทรมาสอบถามกันได้นะครับเฮาบริการเฮ็ดสัญญาทั่วประเทศนะครับบริการส่งรถทั่วประเทศนะครับสนใจก็สอบถามมาได้ครับรถบ้านแจ็คออโต้คาร์สกลนครนะครับ นี่ครับรถสกลบ้านเฮานะครับ สวยๆนะครับนี่เดิมๆนะครับอ่างวดก็ หกพัน กว่าบาทนะครับค่างวด หกพัน กว่าบาทนะครับคันนี้นะครับสนใจสอบถามเข้ามานะครับโทรเข้ามาสอบถามหรือว่าอยากได้รถรุ่นใดนะครับนอกจากรุ่นนี้ก็โทรเข้ามาปรึกษาได้สอบถามเข้ามาได้นะครับ add ไลน์เบอร์โทรได้นะครับรถบ้านแจ็คออโต้คาร์ รถสวยถูกใจ by โหน่ง จีรวัฒน์ยินดีให้บริการยินดีให้คำปรึกษานะครับอ่า ออกได้ทุกอาชีพนะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับ นี่นะครับรถสวยๆครับแบบนี้นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับรถสวยถูกใจ by โหน่ง จีรวัฒน์รถบ้านแจ็คออโต้คาร์สกลนครนะครับอยู่ถนนสายสกลกาฬสินธุ์ข้างโรงเรียนบ้านศรีวิชานะครับอ่ะสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับมีรถหลายคันครับในเต็นท์ครับมีหลายคันนะครับแต่ผมจะรีวิวให้ดูทีละคันวันละคลิปวันละคลิปใน YouTube นะครับอย่างไรก็ฝากติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับรถสวยถูกใจ by โหน่ง จีรวัฒน์กดกระดิ่งกดติดตามให้นำนะครับเป็นกำลังใจให้ผมเห็นคลิปต่อไปนะครับอ่ะอย่างไรก็ฝากไว้ด้วยนะครับรถบ้านสวยๆครับรถบ้านฟรีดาวน์นะครับคันนี้นะครับ Isuzu D-Max ปี สองพันสิบห้า ครับ